หรือสิบ่บ่บอกบ่ให้เบิ่งเอาจังซี่นี่บ่เดี๋ยวเห็นบ่ <laughs> ลงแล้วก็ถือด่าเราเอาหยังมาให้เบิ่งอยู่ว่าซั่น โตเลขก็บ่มีเห็นก็บ่ชัดนี่สิเอามาให้เบิ่งอยู่ <laughs> เอ้ยก็บ่แน่เลยเนาะครับเนาะลองเบิ่งครับเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมาหยัง บ่าวหน่องสิมาบอก เลขต่องวดครับผมเลขชุดนี้ เป็นของบ่าวหน่องเองนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการ รับฟัง และก็ รับชมนำนะครับเนาะมีหยังบ่าวหน่องก็อยากเอามาถ่ายทอดอยากมาแบ่งปันนะครับ ก่อนที่บ่าวหน่องสิไปไหว้ปู่ศรีสัตตะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิบอกเลขก่อนนะครับเนาะผู้ใดมักก็ซื้อเอาผู้ใดบ่ทันมักก็บ่ได้ว่าครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็สิไปครับแฟนครับพอดีเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอยากไป จุดธูป อันปู่ หลวงปู่สวงที่อยู่วัดป่าพุทธอุทยาน ก็เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันครับเพราะว่า ก็บ่ฮู้ว่าทางพุ่นฝนตกบ่แต่ว่าทางนี้ ยังบ่ตกครับ ต้องเบิ่ง อากาศทางพุ่นนำ จังใดก็คอยติดตามครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอามาลงคลิปให้เบิ่ง นะครับเนาะจังใดก็ คอยเบิ่งนะครับเนาะ ฝัน บ่ฝันเลยครับตั้งแต่พุ่น ก็บ่ฝันอีกแหม แปลกแฮง จะเป็นหยังหรือว่า จิตบ่าวหน่องบ่บ่นิ่งบ่ก็เลยบ่ฝันอยากฝันอยู่ครับแต่ว่าบ่ฝันคนก็ถามมาอยู่ว่าบ่าวหน่องบ่ฝันบ่ซั่น บ่ฝันเลยครับ ก็ฝันแต่พุ่นละเทื่อเดียว ก็จนเท่าเดียวนี้ ก็ยังบ่ทันฝันอยู่ จักเป็นหยัง บ่าวหน่องก็ยังงงเจ้าของอยู่ เดี๋ยวคันมีความฝัน หรือบ่าวหน่องฝันเดี๋ยวบ่าวหน่องสิ มาเว้าสู่ฟังครับก็บ่แน่ได้ครับ อาจสิฝันแล้วก็ บ่แน่บ่าวหน่องอาจสิไปเว้าอยู่ พุ่นก็ได้ถ้าฝันเด้ ถ้าบ่ฝันก็แล้วไป <laughs> โอ้ยอย่าว่า คนก็ถามมาอยู่บ่าวหน่องบ่ฝันเนี่ยบ่บ่เลยครับมืดตึ๊บ จักเป็นหยังบุนี่ ก็เลย เดี๋ยวถ้ามีความฝันหยังเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกครับ ส่วนตัวเลขต่างๆมีคนให้มาหลายอยู่ครับแต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้เอามาลง อัน บางเทื่อก็ บ่าวหน่องก็อยากไปหา ถามความฝันเขาอยู่แต่ว่า เขาก็บ่กล้าเว้ากับบ่าวหน่อง ก็คงจะ เขาก็เพิ่นสิอยากอายล่ะไปเพิ่นก็บ่เคยเว้าเนาะ ก็มีแต่เพิ่นมาเว้าสู่ฟังแล้วบ่าวหน่องก็มาถ่ายทอด ก็ย้านคนรำคาญล่ะ ก็ก็ย้านอยู่ว่า เป็นหยังคือบ่ให้เจ้าโตเขาเว้าเองเลยว่าซั่น ผมนั่นอยากให้เพิ่นเว้าแต่เพิ่นบ่เว้า ก็จักสิให้ว่าจังใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไป ต้นยางใหญ่ แล้วก็ ต้นโพธิ์ทอง ก็เดี๋ยวสิไปหาหลวงปู่สวงไอ้ วัดป่าโนนหนองคูนำแล้วก็ปู่ ไอ้ผู้ชง ก็บ่ทันได้ไปคือกันแม่ฮันนี่ก็ยังบ่ทันได้ไป แต่เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับเนาะ จังใดก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันบ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม แปลกครับงวดนี้ แฟนผมมันอยากไปจุดธูปอัน หลวงปู่สวง หรือว่าเพิ่นฝันนั่นบ่ที่ว่าบ่าวหน่องเอาลงให้เบิ่งนั่นที่ว่า เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้อุ้มเด็กน้อยนั่น ว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงนั่น เพิ่นอยาก เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากไป ไปจุดธูป ปู่แอนหลวงปู่สวง ก็เลยว่าเดี๋ยวขันไปเดี๋ยวสิ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปจุด บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ เพิ่นก็ ผมสุเทื่อบ่แม่นว่าเพิ่นบ่เคยไปเด้เพิ่นก็ไปนำตลอดอยู่แต่ว่า เพิ่นก็บ่คิดว่าเพิ่นอยากสิจุดแต่ว่ามางวดนี้ เพิ่นอยากจุดครับ ก็บ่แน่เด้ บางเทื่อเพิ่นอาจสิ พาบ่าวหน่องไปเอาโชคก็ได้ พาทุกคนไปเอาโชคก็ได้ ก็คอยติดตามบ่าวหน่องก็สิไป คือเก่าล่ะครับ ไปไหว้ปู่ศรีสัตตะ แล้วก็ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าบ่าวหน่องสิจุดธูปอันหลวงปู่สวงบ่ คันเพิ่นจุดบ่าวหน่องก็อาจสิบ่จุด อาจสิเดี๋ยวสิว่าเป็นตัวเลขหลายตัวเนาะ ก็ให้เพิ่นจุดเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิจุดปู่แดงยาบุญแล้วก็ ปู่ศรีสัตตะ นะครับเนาะ จังไดก็ค่อยติดตามเนาะครับเนาะหลักกิโลก็บ่ทันได้ไป บ่เดี๋ยว ยังว่า ฝันให้เพิ่นได้นะว่าซั่นฝันให้จังๆแน่ว่าซั่น เสี่ยวก็บ่ทันได้ฝันอยู่ว่าซั่น ถามเสี่ยวอยู่ว่าเสี่ยวได้ตัวเลขหยังบ่เพิ่นก็ว่ายังบ่ทันได้ฝัน พี่สาวก็ยังบ่ทันได้ฝันว่าซั่น เพิ่นว่าเดี๋ยวคันฝันเดี๋ยวสิบอกดอกเพิ่นว่าจังซี่นะ เดี๋ยวสิ บอกเลขดอกคันบ่คันฝันเพิ่นว่าสิ ก็ถาเพิ่นอยู่ครับเพิ่นก็บ่ทันฝันแล้วก็ เลขดังฟังโขง ก็ยังบ่ทันมา แต่ว่าก็ได้คุยกับเพิ่นอยู่ล่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ซื้อไว้คือเก่าเลขตัวเก่าเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นมีเลขตัวใหม่มาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันบอกเพิ่นบ่ทันสั่งมาเพิ่นสั่งแต่ลอตเตอรี่ตัวเก่าเก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้า อันนี้เพิ่นก็ ยังสั่งไว้อยู่ มีเท่าใดก็ซื้อเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นนำมาสองงวดล่ะ ก็บ่แน่เด้ครับงวดนี้อาจสิมาก็ได้เด้ บ่มาเจ็ดเก้าสิมาหนึ่งเก้าก็ได้เด้ คันสิมาบ่มาเก้า เก้าเจ็ดก็สิมาเก้าหนึ่งก็ได้อีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าตัวเลขสิมาตัวใดเลขสิออกอีหยังคันบ่าวหน่องออกฮู้ว่าปานนั้นบ่ บ่าวหน่องซื้อโตเป็นแสนล่ะครับ <laughs> แอนบ่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ทักทายกันพูดคุยกันรับฟังกันไปเนาะครับเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันครับผม มีอีหยังดีๆบ่าวหน่องก็อยากมานำเสนอ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิบอกเด้อครับเดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยว บ่าวหน่องจดไว้อยู่เดี๋ยวมันสิหลงไม่หยังดอก เดี๋ยวสิบ่บ่บอกบ่ให้เบิ่งเอาจังซี่นี่บ่เดี๋ยวเห็นบ่ <laughs> ลงแล้วก็ถือด่าเราเอาหยังมาให้เบิ่งอยู่ว่าซั่น ตัวเลขก็บ่มีเห็นก็บ่ชัดนี่สิเอามาให้เบิ่งอยู่ <laughs> เอ้ยก็บ่แน่เลยเนาะครับเนาะลองเบิ่งครับเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ตัวเลขตัวนี้ของบ่าวหน่องส่วนตัวเด้อ เลขส่วนตัวของบ่าวหน่อง แล้วก็บ่าวหน่องก็ ซื้อไว้แล้ว นะครับเนาะบ่าวหน่องซื้อไว้แล้วสั่งเข้าไว้แล้ว นะครับเนาะ ตัวแรกนะครับ หนึ่งหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าห้า สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้า งวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้า ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่พิจารณาของแต่ละคนครับ อันนี้บ่าวหน่อง ก็บอกไว้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะตัวเลขไว้ให้อีกเทื่อนึง เดี๋ยวอ่านฟังกันบ่ทันเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะเป็นตัวเลขให้ท้ายคลิปนะครับเนาะหรือสิบ่หรือบ่แปะบ่เอาจังซี่บ่ เอาจังซี่บ่น้อยๆจังซี่บ่ นะน้อยๆจังซี่บ่ <laughs> เอาจังซี่เนาะ บ่ต้องแปะตัวเลขเนาะเอาจังซี่เนาะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่าวหน่อง บอกเลขครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นหยอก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 ให้หยอกแน่ผู้ใดก็ได้นะครับเนาะ จังใดก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเด้อ คิดซะว่า เบิ่งบ่าวหน่องไปนำผ่อนคลายไปนำครับผมอย่าซีเรียสครับพี่บ่าพี่บอไปสั่นละ เนาะพี่บ่าถือเลขเพิ่นว่าแม่นคำเพิ่นบ่ฮึ <laughs> จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้า ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง บ่าวหน่องมีหยังบ่าวหน่องก็อยากมาถ่ายทอดให้ฟังนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมรับโชครับทรัพย์เปิดกระเป๋ารอรับโชคไปนำกันนะครับผมสวัสดีครับ